สวัสดีค่ะ FC หมอลำทุกคณะ และ FC แฟนคลับช่องฮักสตาร์พาม่วน ช่องที่มีแต่ข่าวสารสาระแวดวงคนดังทั้งฝั่งหมอลำอีสานบ้านเรา
ทัวร์ลงถล่มคอมเมนต์แม่ต้อย แม่บ้านแพรวพราวแสงทอง หลังโพสต์แซบชาวเน็ตฮือฮาแห่คอมเมนต์ หลังจากที่แม่ต้อยแม่บ้านแพรวพราวออกมาโพสต์ข้อความส่วนตัวตามสไตล์ที่ชาวบ้านเห็นแล้วอดขำไม่ได้ งานนี้รถทัวร์ลงจากฝั่งตรงข้ามก็พุ่งมาเต็มๆ คอมเมนต์ไหลเหมือนน้ำท่วม ทั้งคนเห็นด้วย คนเห็นต่าง และคนแซวแรงแบบไม่ยั้ง โดยโพสต์ดังกล่าวแม่ต้อยได้ระบุว่า ฮ่าฮ่าฮ่าอยากเว้าให้หมู่หลายเข้าเจ้าของมดบาป ผีบ่เข่าข้าง เรียกว่าโพสต์นี้เหมือนเปิดสังเวียนชกคอมเมนต์เลยทีเดียว ไม่ว่าจะมองมุมขำขันหรือมุมดราม่า การออกโพสต์ครั้งนี้ก็ทำให้หลายคนต้องจับตา ว่าจะเกี่ยวโยงกับกรณีแพรวพราวโดนดราม่าเรื่องวัสดุแท่งใส ทั้งที่ไม่ใช่ของแพรวพราวในตู้โชว์หรือเปล่าไม่รู้ แต่ก็ทำคนเข้ามาเม้นและตีความอย่างต่อเนื่อง จนกลายเป็นกระแสร้อนอีกประเด็นหนึ่งในโซเชียลเลยก็ว่าได้
เราไปดูคอมเมนต์ที่เสียงแตกออกเป็นสองฝั่งกันบ้างค่ะ โดยคอมเมนต์แรกบอกว่า ผู้ผีเข้าข้างคือได้ขนของหนีวะ เท่าสิตายเจ้ากระเสือกดีดีเนาะย่าย เอาสู้ๆตรา คอมเมนต์ให้พอได้เหรียญมาอม อย่าไปหาว่าคนอื่นเขาเลยป้า ใช้ชีวิตตัวเองให้มีความสุขเถอะค่ะ เจ้าที่แรงยังจะมีให้เห็นอีกเยอะ อย่าท้าทายกับสิ่งที่มองไม่เห็น เอาชีวิตเจ้าของให้ดีกว่าเขาก่อนอันดับแรกยาย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ให้ทุกข์แก่ท่านทุกข์นั้นถึงตัว ให้หัวนำแน่จ้าแม่ต้อย อยู่เฉยๆบ้างนะยาย แก่แล้ว เมื่อก่อนไม่เคยโพสต์แบบนี้ พอออกจากบ้านสีส้มกล้าต่อปากต่อคำดีๆ คงจะมีคนไปว่าให้แม่ต้อยแน่ๆ ป้าชีวิตป้าเอาให้รอด แก่แล้วอย่าปาก ความหมายของแม่ต้อยว่า ทั้งๆที่ของสิ่งนั้นมันไม่ใช่ของเขา คนทั้งหลายแหล่ก็พยายามยัดเยียดให้เป็นของเขาให้ได้ สุดท้ายมันไม่ใช่ คนที่โพสต์สักแรกนะจะสื่อถึงอะไร หรือรู้อยู่แล้ว แต่อย่าให้คนมาว่ามาด่าพอๆเล่นๆ ยังไงคนโพสต์รูปแรกๆ ก็ไม่ได้เป็นเสียหายใช่ไหมเนาะแม่ต้อย เมื่อคืนกะหัวกับน้องแพรวอย่างคัก เช้ามาก็ได้หัวอีก เท่าแล้ว สมองมันคิดคำเว้าบ่ทันเขาก็อยู่ซื่อๆซะแม่เอ้ย เขาด่าก็เครียดสิตายบาดนี่ ให้หัวน่ะจ้าป้าต้อย ฮ่าฮ่าฮ่าพูดความจริงพากันรับบ่ได้ ให้ดีแต่มันเนาะ ฮ่าฮ่าฮ่าผู้ไม่เคยผิด ฮ่าฮ่าให้เพิ่นเว้าหลายๆโลดแม่ต้อย ย้อนไปหาเพิ่นเบิดทุกอย่าง ให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัว บาปบ่แพ้บุญเนาะ
ท่ามกลางเสียงคอมเมนต์ไม่ว่าเสียงวิจารณ์ที่ถล่มเข้ามา แม่ต้อยแม่บ้านแพรวพราวยังคงครองความสนใจของชาวเน็ตได้อย่างเต็มตัว เพราะถือเป็นอีกคนรอบตัวแพรวพราวนั่นเอง ไม่ว่าจะขยับอะไรก็ต้องเป็นดราม่าถูกประโยงเป็นประเด็นตลอด ไม่ว่าจะมีคนเห็นด้วย คนแซวแรง หรือคนเตือนให้ระวังดราม่า ทุกคอมเมนต์ล้วนสร้างสีสันให้โลกโซเชียลเต็มไปด้วยทุกครั้ง และย้ำให้เห็นว่าเรื่องราวของแม่บ้าน ถ้าขึ้นชื่อว่าแสงทอง ก็สามารถกลายเป็นประเด็นได้อย่างรวดเร็ว แล้วทุกคนล่ะคะ มีความคิดเห็นใดเกี่ยวกับเรื่องนี้ ทุกคนสามารถร่วมพูดคุยแสดงความคิดเห็นใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ กดติดตามให้กันด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีจ้า